เรื่องราวในวันนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งในปริศนาครั้งใหญ่ของมนุษยชาติที่เรายังหาคำตอบกันไม่ได้เลยนะครับว่าเครื่องบินลำใหญ่ๆทั้งลำนี้เนี่ยมันหายไปจากน่านฟ้าได้ยังไงแล้วทำไมถึงไม่เคยมีใครไปเจอมันเลยนั่นก็คือเครื่องบินของสายการบิน Malaysia Airlines เที่ยวบินที่ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ฮะ ซึ่งรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปดำดิ่งสู่เรื่องความ dark กันว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นแล้วผู้คนเขาได้พยายามทำการค้นหาอย่างไรบ้างรวมถึงรายละเอียด dark ๆต่างๆที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ยินกันมาก่อนนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบเรื่องราวลึกลับ dark ๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง FNDiary ของเราด้วยนะครับและก็ยังมี TikTok อีกด้วยเด้อ FNDiary underscore admin นะครับผม โดยไอ้เที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ เนี่ยนะครับก็ว่ากันว่ามันก็เป็นเที่ยวบินธรรมดาอันหนึ่งที่ก็ได้บินไปบินมาระหว่างกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียกับปักกิ่งของประเทศจีนทุกวันเนี่ยแหละครับ ซึ่งในช่วงวันที่ แปด มีนาคมของปี สองพันสิบสี่ นะครับผู้คนนี้เนี่ยก็ต่างมากรูรอกันเตรียมจะขึ้นเครื่องบินฮะที่ก็มีประชาชีตั้งแต่หลายชนชาติมากเลยไม่ว่าจะเป็นอิตาลีออสเตรเลียมาเลเซียแต่ที่เยอะที่สุดนะครับก็จะเป็นคนจีนฮะซึ่งรายละเอียดเล็กน้อยเกี่ยวกับตัวเครื่องบินนี่ก็คือมันจะเป็นเครื่องบินแบบ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับซึ่งก็จะเป็นเครื่องบินแบบใหญ่เวอร์นั่นแหละที่ก็จะต้องใช้นักบินที่มีประสบการณ์การขับขั้นเทพนะครับในตอนนั้นเองเขาก็เลยได้เลือกกัปตันที่มีชื่อว่าซาฮารีฮาเมดซาฮะผู้ที่ได้มีประสบการณ์ในการบินกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ชั่วโมงกับผู้ช่วยกัปตันมือใหม่ที่มีอายุเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับซึ่งผู้ช่วยคนนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเขาก็ได้มีข่าวฉาวมาไม่น้อยเลยในปีก่อนๆหน้านั้นนะคือมันมีข่าวอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่เขาได้เชิญหญิงสาวบางนางเนี่ยเข้าไปในห้องคนขับฮะหลังจากนั้นก็เข้าไปร่วมสูบบุหรี่ด้วยกันในตอนขับเครื่องบินเนี่ยแหละซึ่งมันเป็นเรื่องไม่เป็นอันควรอย่างยิ่งนะเพราะมันผิดกฎเครื่องบินนะครับแล้วพอแอดได้มาฟังเรื่องนี้แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเสียวๆทุกครั้งเวลาได้ขึ้นเครื่องบินเลยว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นในห้องกัปตันบ้าง แต่ก็เอาเถอะข่าวฉาวอันนั้นมันก็ได้จบไปนะครับและผู้ช่วยคนนี้เนี่ยเขาก็ได้ขึ้นมาขับเครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด ใน flight นี้เป็น flight แรกครับโดยในการเดินทางครั้งนี้นะครับเขาว่ากันว่ามันจะใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงครับแต่ถ้าว่าทางตัวเครื่องบินเนี่ยเขาก็ได้เตรียมน้ำมันสำรองเอาไว้แปดชั่วโมงเลยเพื่อที่ว่าเผื่อมีเหตุขัดข้องอะไรก็จะได้มีเวลาเหลือเผื่อเผื่อสองชั่วโมงเอาไว้จอดเครื่องบินลงอะไรแบบนี้ไง และเมื่อคนพร้อมเครื่องพร้อมนักบินพร้อมเราก็ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านรัดเข็มขัดแล้วก็ขึ้นเครื่องไปด้วยกันนะครับในเวลาเที่ยงคืนสามสิบห้า ซึ่งเวลามันก็ผ่านไปประมาณตีหนึ่งกว่าฮะทางกัปตันนะครับก็ได้ทำการติดต่อไปยังหอการบินฝ่ายเวียดนามฮะเพื่อที่จะรายงานว่าจะบินข้ามน่านฟ้าอะไรแบบนี้นี่แหละ เสร็จแล้วกัปตันก็ได้จบท้ายด้วยว่า goodbye นะจะจุบๆไปหลังจากนั้นนะครับพวกเขาก็ไม่ได้ติดต่อให้ใครบนพื้นโลกได้รับรู้อีกเลย เพราะว่าหลังจากนั้นไม่กี่นามนะครับไม่ว่าหอการบินจากประเทศมาเลเซียประเทศไทยประเทศเวียดนามจะติดต่อขึ้นไปเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเสียงตอบรับอะไรเลยจากทั้งกัปตันแล้วก็ผู้ช่วยกัปตันครับหนำซ้ำอยู่ๆนะครับไอ้เครื่องที่ใช้ส่งสัญญาณที่บอกว่าเครื่องบินตอนนี้กำลังบินอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ยอยู่ๆสัญญาณมันก็หายไปครับราวกับว่ามีคนไปกดปิดมันซะงั้น ซึ่งไอ้ตัวส่งสัญญาณบนเครื่องบินนี้นะครับเขาก็ว่ากันว่ามันมีอยู่ถึงสองเครื่องนะที่จะใช้ระบบสัญญาณต่างกันด้วยคือเขาก็มีเผื่อแบบว่าถ้าเครื่องนึงเจ๊งไปอีกเครื่องนึงก็จะส่งบอกได้ใช่ไหมแต่นี่มันถูกปิดสองเครื่องพร้อมๆกันครับเขาก็เลยตีความว่าเอ๊ะหรือว่าเครื่องบินมันอาจจะชนที่มันแบบทำให้เครื่องสองเครื่องมันตู้มแล้วก็เจ๊งไปได้ภายในคราเดียวกันนะครับแต่ทว่าในวันนั้นเองเนี่ยมันก็กลับไม่ได้มีข่าวรายงานอะไรถึงเครื่องบินชนลำอื่นอะไรเลยเขาก็เลยแบบเออเออรอรอไปแล้วกันเดี๋ยวเครื่องบินมันก็คงจะมาลงปักกิ่งตามกำหนดการนี่แหละแต่ถ้าว่าที่สนามบินปักกิ่งที่ผู้คนมารอรับกันอยู่นะครับชั่วโมงผ่านไปแล้วสองชั่วโมงผ่านไปแล้วสี่ชั่วโมงผ่านไปแล้วไอ้เครื่องบินลำนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้บินลงมาเลยจนกระทั่งทางสายการบินนะครับเขาได้ประกาศว่า เครื่องบินจากสายการบิน Malaysia Airlines เที่ยวบินที่ MH370 นี้เนี่ย มันได้หายไปอย่างลึกลับฮะและนั่นแหละหลังจากที่ทุกอย่างได้ถูกแถลงการออกมานะครับก็เป็นการเริ่มต้นของมหากาพย์การค้นหาเลยที่ก็มีทั้งแบบการค้นแบบเอาจริงเอาจังกับแบบพึ่งคุณไสยนะครับคือพี่มาเลนี่เนี่ยด้วยความที่เขาอยู่ใกล้ๆกับบ้านเราไงเขาก็คงจะมีวัฒนธรรมแล้วก็ความเชื่ออะไรที่ไม่ค่อยต่างกับบ้านเราใช่ไหมอย่างเช่นผีอำผีบังอะไรแบบนี้นั่นแหละฮะนั่นแหละครับพอผู้นำสูงสุดของประเทศเขารู้ว่าเครื่องบินเขาหายไปนะครับเขาก็เลยทำยังไงก็ไปอัญเชิญเหล่าบมหรือว่าพ่อหมอบ้านเขานะครับมาทำการร่ายคาถาสืบหากันใหญ่เลยว่าเครื่องบินนี้เนี่ยมันได้ถูกผีอันไหนมันอมออกไปหรือเปล่าคือท่านผู้นำก็คงคิดว่าการที่หาแบบเครื่องเวทคุณไสยอะไรมาช่วยแบบนี้มันจะทำให้ประชาชีเขาได้เบาใจลงบ้างแล้วมั้งแต่ก็ไม่ใช่แค่มาเลเซียนะครับที่ตอนนั้นเล่นแบบคาถาคุณไสยไอ้บ้านเราก็เอากับเขาด้วย คือช่วงนั้นที่มันเกิดขึ้นมานะครับมันก็จะมีหมอดูต่างๆฮะออกมากอบโกยกระแสกอบโกยแสงกันใหญ่เยอะเลยบอกว่าเนี่ยเขาน่ะรู้นะว่าเครื่องบินนี่มันตกที่ไหนแล้วก็ไปทำนายทายทักกันใหญ่แต่ก็ไม่มีใครเลยนะครับที่ได้ทายจนถูกต้องแล้วก็เจอเครื่องบินเอาเป็นว่าเราก็มาเข้ากับเรื่องอะไรที่มันดูไม่ค่อยเพ้อเจ้อกันบ้างดีกว่า คือหลังจากที่เครื่องบินได้หายไปนะครับทั้งทางการมาเลเซียและก็หลากหลายชนชาติเนี่ยเขาก็ได้ร่วมมือกันค้นหาบริเวณแถบๆข้างใต้อ่าวไทยนี่แหละครับ แต่ก็ไม่ได้ค้นพบความคืบหน้าอะไรเลยครับก่อนที่ไม่กี่วันต่อมานะครับมันก็จะมีรายงานใหม่มาจากทางฐานทัพของทหารมาเลเซียนะครับ ว่าทางเรดาร์ของฐานทัพพวกเขาเนี่ยมันเหมือนกับจะเคยจับสัญญาณของเครื่องบินที่หายไปได้ในแถวๆนี้เมื่อวันนู้นนะ ผู้คนก็เลยแบบอ้าวเหรอแล้วได้เจอที่ไหนล่ะเครื่องบินนั้นมันผ่านอะไรไปตรงไหนบ้างทางฐานทัพนะครับเขาก็ได้รายงานว่าเขาได้พบสัญญาณอยู่ตรงบริเวณเกาะปีนังที่มันจะมาหยุดอยู่พักหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นมันก็เดินตรงขึ้นไปยังทางเหนือต่อฮะซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ภูมิศาสตร์นะครับเกาะปีนังเนี่ยมันจะอยู่อีกฟากหนึ่งของประเทศมาเลเซียซึ่งจะเป็นฟากตรงข้ามกับที่เครื่องบินมันบินไปนะ ที่ก็หมายความว่าหลังจากที่เที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ นี้ได้ติดต่อกับหอทางเวียดนามนะครับเขาก็ได้ทำการวกกลับบินมายังประเทศมาเลเซียฮะเสร็จแล้วก็มุ่งเข้าสู่ทะเลอันดามันด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยสัญญาณมันก็ได้หายไปจริงๆครับดังนั้นเองการค้นหานะครับมันก็เลยได้ถูกเคลื่อนย้ายจากบริเวณข้างใต้อ่าวไทยมายังบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวเบงกอลที่อยู่แถบๆอินเดียอีกที่ก็เป็นการค้นหาที่ใหญ่กว่าเดิมอีกเพราะว่าแถบนี้นะครับทะเลมันจะกว้างมากครับพระเจ้านี่แหละการงมเครื่องบินในมหาสมุทรของแท้ซึ่งหลักการในการค้นหานะครับพวกเขาก็จะตีระยะจากจุดสุดท้ายที่เครื่องบินได้ถูกตรวจพบนะฮะเสร็จแล้วก็เอามาคำนวณกับน้ำมันบนเครื่องบินที่เหลืออยู่ว่าน่าจะบินไปได้ไกลขนาดไหน บวกกับว่าสัญญาณเรดาร์อีกเล็กน้อยครับที่อาจจะไม่ขออธิบายแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรเพราะว่าศัพท์เทคนิคมันเยอะมากแต่เอาเป็นว่าก็ให้รู้ๆแล้วกันนะครับมันเป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกว่าเครื่องบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ นี้เนี่ยมันยังได้บินอยู่บนท้องฟ้าฮะ แต่จะไม่สามารถบอกได้ว่าเครื่องบินบินอยู่ตรงจุดไหนนะครับเอาเป็นว่าสัญญาณนี้เนี่ยมันก็ได้มีโผล่มาต่ออีกหลายชั่วโมงแล้วก่อนที่มันจะดับหายวูบไปนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยคนก็เลยได้ตีสมมุติฐานออกมาเป็นสองอันครับก็คือเครื่องบินนี้เนี่ยมันอาจจะบินขึ้นไปยังทางเหนืออย่างทิเบตหรืออาระเบียอะไรแถวนั้นก็ได้กับสองฮะเครื่องบินมันอาจจะบินลงใต้ไปยังออสเตรเลียครับซึ่งข้อแรกนี้เนี่ยพวกเขาได้ทำการตัดไปนะครับเพราะว่าถ้าหากเจ้าเครื่องบินนี้มันได้บินขึ้นไปทางเหนือแล้วก็มันก็จะต้องไปผ่านพรมแดนของหลากหลายประเทศมากมายใช่ไหมที่ประเทศเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะต้องมีฐานทัพทหารอยู่เช่นกันก็จะไปจับสัญญาณอะไรได้ครับ แต่ทุกๆประเทศในเวลานั้นเนี่ยกลับบอกว่าไม่ได้มีสัญญาณอะไรบินเข้ามาเลยเขาก็เลยได้เล็งไปที่เครื่องบินนี้เนี่ยอาจจะบินยังไปทะเลตอนใต้ที่ไปยังออสเตรเลียหรือเปล่าเพราะว่าบริเวณทะเลมันก็ไม่ได้มีการจับสัญญาณอะไรมากมายใช่ไหมนั่นแหละครับทางทีมค้นหานะครับเขาก็เลยได้มุ่งหน้าไปยังทางทะเลแถบนั้นฮะไปสืบดูแม้กระทั่งใต้เบื้องลึกของทะเลนะครับที่ว่ากันว่าการค้นหาเครื่องบินครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นครั้งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่ามันได้ใช้ตังค์ไปอย่างแพงที่สุดเลย เอาเป็นว่าแม้จะเปตังไปเยอะมากขนาดไหนนะครับมันก็กลับไม่มีใครได้เห็นผลอะไรตอบกลับมาอีกเลยคือเงียบฮะจนกระทั่งทางการมาเลเซียเนี่ยออกมาบอกว่าเอมเราหาเครื่องบินเที่ยวบินนี้ไม่ได้นะมันโบเบมากเลยชีวิตเราทุกคนต้อง move on โอเคจบข่าวทิ้งให้ผู้คนงงจนกระทั่งคิดไปเองว่าเอ๊ะหรือจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเครื่องบินลำนี้มันได้ถูกลักพาตัวไปโดยองค์กรลับของรัฐบาลอะไรแบบนี้หรือว่ามันจะเป็นเรื่องของเครื่องบินที่ได้บินข้ามมิติอะไรแบบนี้คือไปถูกหลุมมิติเข้าแล้วก็หายวับไปนั่นแหละฮะ จนกระทั่งอีกหนึ่งปีกว่าๆนะครับภาพตัดไปยังส่วนหนึ่งของโลกนั่นก็คือบริเวณทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกาฮะที่มันก็จะมีชาวเกาะเนี่ยเขาได้ไปพบกับของแปลกๆลอยมาเกยตื้นยังหาดในบ้านของเขานะครับเป็นอะไรขาวๆใหญ่ๆมีพวกแบบว่าเศษของในทะเลติดฮะซึ่งเมื่อตรวจตรวจเช็คดูเนี่ยมันก็คือซากชิ้นส่วนของเครื่องบินนี่เองที่พวกเขาเนี่ยก็ตีความว่าเป็นโมเดลของ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะฮะและเวลาต่อมาเนี่ยมันก็มีซากไหลมาแปะเรื่อยๆตามชายฝั่งของแอฟริกาประเทศอื่นๆประเทศนู้นประเทศนี้เลยจนทำให้ผู้คนได้มั่นใจว่าไอ้เครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด นี้เนี่ยมันไม่ได้ไปเข้าหลุมมิติอะไรหรอกแต่มันได้ตกแตกแสลกขาดไปเรียบร้อยจนทำให้แบบเครื่องบินแตกแยกเป็นชิ้นๆแบบนี้เนี่ยแหละว่าแต่ถ้าแตกแบบนี้แล้วไอ้ตัวเครื่องบินจริงๆที่เป็นชิ้นส่วนหลักๆนี้เนี่ยมันได้อยู่ไหนล่ะทางทีมนะครับก็จะได้ไปกู้ซากขึ้นมา นักค้นหาทั้งหลายแหล่นะครับเขาก็เลยได้ใช้โปรแกรมในการจำลองฟ้าฝนอากาศขึ้นมาฮะคำนวณถอยหลังไปดูว่าไอ้ทิศทางลมที่มันผ่านมากว่าหนึ่งปีนี้เนี่ยมันได้พัดให้ทะเลของโลกเรามันบิดเบี้ยวไปทางไหนบ้างเพื่อจะได้ดูว่ากระแสน้ำต่างๆนะครับมันได้พัดมาจากตรงไหนแล้วก็จะได้ถอยไปดูตรงจุดๆนั้นได้ถูกใช่ไหมนอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีการเก็บภาพจากดาวเทียมอีกฮะว่ามันมีของประหลาดๆเนี่ยลอยอยู่เต็มทะเลเลยที่ก็คาดว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนของเครื่องบินนะครับแล้วก็ไล่ดูว่าไอ้ชิ้นส่วนพวกนี้เนี่ยมันลอยมาจากไหนฮะแต่แบบเดี๋ยวนะถ้าเขาใช้ ภาพดาวเทียมเก็บเอาชิ้นส่วนเครื่องบินนี้ได้ทำไมเขาไม่ใช้ภาพดาวเทียมย้อนกลับไปดูว่าไอ้เครื่องบินนี้เนี่ยมันบินอยู่ตรงไหนในตอนนู้นละแอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้ แต่เอาเป็นว่าเราก็มาเข้าสู่ช่วงทฤษฎีหรรษาดีกว่าครับที่เขาจะคาดเดากันว่าไอ้เจ้าเครื่องบินลำนี้เนี่ยมันได้หายไปไหนฮะคือมันมีคนตีความตั้งแต่นักวิชาการแล้วก็นักมโนศาสตร์ออกมาพูดกันเพียบเลยนะครับที่แอดจะเอามาอธิบายให้เป็นเรื่องๆให้เพื่อนๆได้มาตัดสินกันเองว่าจะเชื่ออันไหนแล้วก็อันไหนดูสมเหตุสมผลนะอันดับแรกครับก็คือเขาว่ากันว่ามันจะเป็นผู้ก่อการร้ายฮะ คือตั้งแต่โลกของเราได้มีเหตุการณ์ เก้าหนึ่งหนึ่ง ถล่มตึกที่สหรัฐมาโดยการก่อการร้ายนะครับพอมันเกิดข่าวอะไรขึ้นกับเครื่องบินเนี่ยคนก็จะคิดไปเป็นแนวคลาสสิกเลยว่ามันจะต้องเป็นเรื่องผู้ก่อการร้ายยึดเครื่องบินแน่ๆเลย ดังนั้นนะครับทางการเนี่ยเขาก็เลยได้ไปสืบดูรายชื่อของคนที่ได้ขึ้นมาบนเครื่องบินนี้ครับว่ามีรายชื่อไหนเนี่ยเป็นรายชื่อต้องสงสัยบ้างหรือเปล่าและเขาก็พบจริงๆฮะเป็นชายสองคนที่มีสัญชาติอิหร่านซึ่งเขาเนี่ยได้ทำการใช้พาสปอร์ตปลอมที่เขาได้ขโมยมาจากชาวอิตาเลียนกับออสเตรเลียที่เขาได้ไปเที่ยวประเทศไทยมานะครับแล้วก็เอามาใช้ขึ้นเครื่องบินบนมาเลเซียนี่แหละซึ่งเมื่อได้เจอข่าวของชายทั้งสองคนนี้นะครับรูปภาพของเขาก็ได้ถูกประโคมออกไปยังบนทีวีฮะจนกระทั่งคนก็คิดแล้วว่านี่แหละเจอตัวการแล้วสัญชาติอิหร่านมันเป็นอาหรับใช่ไหมมันต้องเป็นคนก่อการร้ายแน่เลยแบบเดี๋ยวยังยังยังความคิดก่อนนะคนอาหรับทุกคนก็ไม่ได้จะหมายความว่าเขาต้องเป็นผู้ก่อการร้ายทุกคน เขาก็เลยได้สืบลงไปดูลึกๆอย่างประวัติของคนสองคนนี้ฮะว่าเขามีประวัติเป็นอะไรมายังไงมีเหตุทางด้านอาชญากรรมหรือว่ามีการจูงใจให้ปล้นเครื่องบินหรือเปล่าปรากฏว่าไม่มีฮะไอ้ชายสองคนนี้เนี่ยมันใช้พาสปอร์ตปลอมขึ้นมาก็จริงครับแต่คงจะเป็นไปได้ว่าเขาอยากเพียงจะแค่หนีไปหาอนาคตที่ใหม่ๆที่มันเจริญกว่ายังประเทศจีนหรือว่าจะใช้ประเทศจีนในการบินเดินทางต่อไปยังประเทศอื่นเท่านั้นเองนะครับเขาก็เลยต้องแอบมาขึ้นเครื่องบินนี้เนี่ย นอกจากนั้นก็ยังมีอีกทฤษฎีหนึ่งบอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ที่ว่ามันมีคนร้ายเขาได้ขึ้นไปบนเครื่องบินโดยที่เขาผ่านการตรวจสอบอะไรแบบนี้ไปก่อนซึ่งมันก็ค่อนข้างจะดูเพ้อเจ้อเกินไปเอาเป็นว่าข้ามทฤษฎีนี้ไปก็แล้วกันเอาเป็นว่าทางการนะครับเขาก็ได้สืบสวนรายชื่อผู้โดยสารหมดทุกคนแล้วก็ไม่ได้พบว่าคนไหนเป็นผู้ต้องสงสัยเลยครับแต่ถ้าว่าพวกเขากลับนึกได้ว่ามันมีสองคนที่เขายังไม่ได้เช็คนั่นก็คือกัปตันแล้วก็ผู้ช่วยกัปตันนั่นเอง จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่จูงใจทำให้พวกเขาได้อยากก่อเหตุระเบิดเครื่องบินซะแบบนี้เนี่ยซึ่งมันก็มีข่าวลืออยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ว่ากัปตันซาฮารีอาเมดซาผู้ที่ได้เป็นกัปตันหลักเนี่ยเขากำลังมีปัญหาชีวิตอยู่ในช่วงนั้นครับคือเป็นทั้งโรคซึมเศร้าอกหักรักคุดนะครับด้วยความที่ข่าวลือนะข่าวลือมันบอกว่ากัปตันผู้นี้นะครับเป็นชายที่ชอบหลั่นล้าฮะเวลาบินไปไหนนะกัปตันก็จะไปหาแกงกะหรี่ยังแดนนู่นกินนะน้ำซ้ำนะครับบางทีเนี่ยกัปตันก็มักจะชวนแอร์สาวต่างๆไปกินตับโซเดียมคอมด้วยจนกระทั่งเมียของกัปตันนะครับเขาจับได้ฮะ แล้วก็บอกหย่ากับกัปตันในที่สุดกัปตันก็เลยแบบเครียดสุดๆอยากจะมงพระสุธาตายซะเหลือเกินในวันขับเครื่องบินนะครับกัปตันก็เลยได้หลอกให้ผู้ช่วยของกัปตันเนี่ยได้ออกไปนอกห้องคนขับก่อนฮะหลังจากนั้นก็ล็อกห้องแล้วก็ทำการลุยเอาชีวิตตัวเองจบลงยังพื้นพระสุธาด้านล่างเลยโดยที่พาผู้โดยสารที่ไม่ได้เกี่ยวข้องตาดำๆทั้งหลายแหล่นะครับไปจบชีวิตด้วยแบบไร้เหตุผลเลยครับซึ่งเพื่อหาข้อเท็จจริงในประเด็นนี้นะครับทางทีมสืบสวนนี้เนี่ยเขาก็ได้สืบลึกลงไปถึงกล้องวงจรปิดของสนามบินเลยนะไปถ่ายดูครับว่าก่อนที่กัปตันจะขึ้นเครื่องนี้เนี่ยกัปตันมีอาการเครียดทางจิตหรือว่าเสื่องซึมอะไรที่แสดงออกมาได้เห็นหรือเปล่า นอกจากนั้นทางทีมสืบสวนนะครับก็ยังได้มีการไปค้นที่บ้านของกัปตันอีกที่ก็พบเจอกับเครื่องจำลองเล่นการบินอยู่ที่บ้านกัปตันมากมายเป็นเครื่องใหญ่เลยนะครับคือมันจะเป็นหน้าจอแบบทีวีหรูสามจอติดติดกันพร้อมกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดต่ออะไรกันไปที่แอดมองแอดก็ไม่เข้าใจมันคืออะไรนะเอาเป็นว่ามันมีอยู่มากเยอะแยะนั่นแหละซึ่งเจ้าเครื่องนี้นะครับก็ว่ากันว่ามันเป็นเครื่องที่นักบินแทบทุกคนเลยนะครับจะต้องเคยผ่านฝึกกับมันมาแต่ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเอาไว้ที่บ้านของตนซึ่งนั่นก็หมายความได้สองอย่างครับว่าหนึ่งกัปตันเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนชอบการบินมากก็ได้เขาก็เลยได้ซื้อเครื่องนี้มาติดตั้งไว้ที่บ้านครับ กับสองกัปตันคนนี้เนี่ยเขาอาจจะมีไอ้เครื่องเหล่านี้เอาไว้ฝึกการบินลับๆเพื่อที่จะบินไปที่ไหนสักหนสักแห่งหรือเปล่าซึ่งเมื่อพอตรวจดูเส้นทางการเดินที่ได้มีการบันทึกเอาไว้ในเครื่องนะครับก็พบว่ากัปตันแกได้ลบออกไปหมดแล้วทางตำรวจนะครับก็เลยต้องทำการสืบต่อโดยการนำเอาข้อมูลจากเครื่องนี้เนี่ยส่งไปยังศูนย์กู้ความจำครับก่อนที่จะกู้มาได้แล้วก็พบว่ามันจะมีเส้นทางการบินบางอันนะครับที่กัปตันเขาได้ทำการซ้อมไว้ซึ่งมันจะคล้ายกับเส้นทางการบินในวันเกิดเหตุดังกล่าวเลย คือมันได้วกกลับมายังมาเลเซียเสร็จแล้วก็บินไปผ่านเกาะปีนังฮะก่อนที่จะบินมุดลงใต้ไปยังออสเตรเลียซึ่ง การที่ต้องผ่านเกาะปีนังไปก่อนนะครับก็ว่ากันว่ากัปตันนี้เนี่ยแกมีต้นกำเนิดเป็นคนจากเกาะที่นั่นฮะแล้วก็ได้เติบโตมาแกก็เลยคงมีอาการอยากจะเห็นบ้านเกิดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะบินไปหา นั่นแหละครับและอีกการค้นพบหนึ่งที่ก็น่าสนใจแต่ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรก็ได้นะคือเขาได้พบเส้นทางการบินที่กัปตันนะครับได้นำเอาเครื่องบินนี้เนี่ยไปพุ่งชนยังตึกแฝดของมาเลเซียด้วยฮะแต่ก็ได้ลบไฟล์นี้ไปซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ากัปตันเขาจะเอาจริงอยากจะเป็นผู้ก่อการร้ายหรือเปล่าหรือแค่เอามันนะเพราะแบบถ้าหลายๆคนเคยเล่น จี ที เอ นะครับมันก็คงจะมีอารมณ์แบบนี้บ้างนะคือมันเป็นแค่เกมไงมันจะทำอะไรก็ได้แต่ก็นั่นแหละครับพอทฤษฎีต่างๆได้ออกมากล่าวบอกว่าตัวกัปตันนี่เนี่ยอาจจะเป็นตัวร้ายกาจที่ทำให้เครื่องบินตกอะไรแบบนี้นะครับก็เลยทำให้ทางครอบครัวของกัปตันเนี่ยเขาไม่พอใจอย่างยิ่งออกมาบอกว่าเพอเจอเอ็งจะมามโนโมเมชีวิตกัปตันแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วกัปตันแกก็มีลูกถึงสามคนแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในครอบครัวนี้ด้วยซึ่งหัวอกของคนมีลูกนะครับเขาก็คงไม่คิดสั้นอะไรแบบนี้หรอกใช่ไหมนอกจากนั้นนะครับตัวกัปตันเองเนี่ยก็ยังเป็นคนที่มีนิสัยที่ร่าเริงแล้วก็ชอบสอนคนอื่นทางด้านการบินอยู่เยอะแยะเลยด้วย บ่งบอกว่าตัวกัปตันนะครับแกเป็นคนที่มีความรักแล้วก็ชื่นชอบในการขับเครื่องบินอย่างมากฮะคือกัปตันนะครับเขาถึงขนาดมีการอัดวิดีโอลง YouTube เป็นการสอนการบินอะไรที่สอนบายกัปตันเองด้วยนะและพอลองสืบประวัติลงดูลึกๆอีกเนี่ยก็พบว่ากัปตันซาฮารีผู้นี้นะครับฮีแกไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยอะไรในการบินเลยคือเป็นกัปตันที่ perfect ทุกรอบบินได้ดีจนกระทั่งเขานะครับได้รับเลื่อนยศให้ขั้นสูงๆสามารถสอนนักบินรุ่นน้องได้นะครับซึ่งไอ้ flight เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ เนี่ยนะฮะมันก็คือหนึ่งใน flight การสอนการบินของกัปตันด้วย ที่ในตอนนั้นเนี่ยกัปตันได้รับหน้าที่ในการนำเอาผู้ช่วยกัปตันมือใหม่ที่ชื่อฟาริกอับดุลฮามิดขึ้นมาเปิดซิงบินบนเครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วถามว่าไอชีวิตส่วนตัวของผู้ช่วยกัปตันคนนี้ล่ะเขาเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าเขาก็มีเรื่องที่ค่อนข้างฉาวนิดๆเหมือนกันนะครับคืออย่างที่แอดได้เล่าไปตอนต้นว่าเขาเนี่ยเคยเอาผู้หญิงเข้าไปในห้องเครื่องแล้วก็ไปทำเรื่องอะไรที่ไม่สมควรกันแน่แหละแต่นอกจากข่าวเรื่องนั้นนะครับชีวิตของผู้ช่วยกัปตันคนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนกับจะไม่มีอะไรที่มันเป็นปัญหาเลยกลับกันครับมันยังอยู่ในช่วงที่ชีวิตเขามันเป็นขาขึ้นด้วยคือขึ้นแม้กระทั่งการเงินดีเขาก็กำลังจะแต่งงานในอีกไม่ช้านะครับ ที่ดูดูไปดูดูมามันก็ไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นเหตุจูงใจที่ทำให้เขาเอาเครื่องบินไปดิ่งเวหาอะไรแบบนั้นได้เลย แล้วอย่างนี้ถ้าทั้งคนทั้งกัปตันบนเครื่องบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ นี้เนี่ยมันไม่ใช่ต้นเหตุในการทำให้เครื่องบินมันสูญหาย มันจะมีอะไรอย่างอื่นที่เป็นต้นเหตุนี้ได้ล่ะคำตอบนั้นนะครับมันก็อาจจะอยู่ใต้ท้องเครื่องบินหรือเปล่า คือเพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะครับเวลาที่เครื่องบินเราได้บินโดยสารไปส่งเรานี้เนี่ยข้างใต้ท้องเครื่องบินนะครับเขาก็จะมีการบรรจุสินค้าที่เอาไว้ส่งของขายอะไรแบบนี้ไปเยอะแยะด้วย ดังนั้นเองนะครับทางทีมสืบสวนเนี่ยก็เลยได้ลองไปตรวจสอบเอกสารว่าในตอนที่เครื่องบินได้บินขึ้นไปวันนั้นเนี่ยเขาได้มีการบรรทุกอะไรที่ผิดสังเกตขึ้นมาหรือเปล่าโดยก็ได้พบสิ่งของที่เครื่องบินได้บรรทุกมาเยอะๆอยู่สองอย่างนะครับนั่นก็คือมังคุดแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมนะครับซึ่งมังคุดเนี่ยเราคงตัดออกไปได้นะก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่ามังคุดมันจะทำให้เครื่องบินตกได้ยังไง คนก็เลยเล็งเป้าหมายไปที่แบตเตอรี่ที่ทำมาจากลิเธียมฮะเพราะว่าไอ้แบตเตอรี่ประเภทนี้เนี่ยมันมีความขึ้นชื่อเรื่องการติดไฟได้ง่ายมากคือถ้าตัวแบตเตอรี่ได้ถูกรับการสร้างมาแบบกากๆหรือว่าโดนความดันโดนน้ำอะไรนิดหน่อยนะครับแบตมันก็จะลุกเป็นไฟแล้วฮะนั่นเองแหละครับเครื่องบินสมัยนี้เนี่ยเขาก็เลยไม่ได้อนุญาตให้เราได้โหลดพวกแบตสำรองเข้าไปยังใต้เครื่องนี้ไงคือถ้ามันไปอยู่บนใต้ท้องเครื่องแล้วมันเกิดไฟลุกขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดความวายป่วงขึ้นมาเลยใช่ไหม คนก็เลยสันนิษฐานว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่อยู่ๆนี้เนี่ยมันมีไอ้แบตก้อนหนึ่งที่เขาได้ขนมาด้วยเนี่ยมันระเบิดตู้มฮะหลังจากนั้นไฟมันก็ลามปามไปแบตก้อนที่สองก้อนที่สามก้อนที่สี่ต่อจนกระทั่งไฟนะครับมันได้ไปเผาไอ้เครื่องส่งสัญญาณเครื่องบินสองเครื่องนี้เนี่ยให้มันได้ดับวูบไปฮะที่พอกัปตันรู้ตัวเสร็จเนี่ยก็รีบทำการหันเครื่องกลับมายังมาเลเซียเลยครับเพื่อที่จะนำเครื่องลงจอดภาคพื้นดินไปทำการซ่อมแซมจัดแจงเรื่องอะไรก่อนแต่ถ้าว่า ถ้าเรื่องมันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยทำไมเครื่องบินมันถึงไม่ลงจอดล่ะทำไมเครื่องบินสายการบินนี่มันถึงได้บินเข้าไปยังมาเลเซียแล้วก็บินพุ่งไปฟากซะงั้นนอกจากนั้นเองถ้าหากไฟมันเกิดลุกลามบนเครื่องบินแล้วทำไมเครื่องบินมันยังสามารถบินล่อนได้ยาวนานกว่า หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเลยที่ถ้าโอเคมันโดนไฟลามปามไปแบบนี้นะครับมันก็น่าจะมีคนเห็นก้อนไฟบนท้องฟ้าได้ใช่ไหมแต่นี่ไม่มีครับเรื่องแบตเตอรี่ระเบิดนี้เนี่ยมันก็เลยได้ถูกนำออกไปจากข้อสงสัย เรื่องต่อมานะครับเครื่องบินนี้เนี่ยอาจจะถูกปิดสัญญาณควบคุมแล้วก็ควบคุมจากแฮกเกอร์บางคนหรือเปล่า คือเขาว่ากันว่ามันเป็นการจารกรรมทางไซเบอร์นะครับที่แบบจะมีผู้ก่อการร้ายทางภาคพื้นดินนะครับได้ทำการเจาะระบบเข้าเครื่องบินไปเสร็จแล้วก็ทำการตัดสัญญาณทั้งหมดของเครื่องบินนะครับทำให้มันเนี่ยไม่สามารถส่งสัญญาณไปหาหอการบินที่ไหนได้เสร็จแล้วก็ตั้งโปรแกรมให้ตัวเครื่องบินนะครับมันบินล่อนไปยังที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่เป็นฐานทัพลับหรือว่าบินไปตกอะไรหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากที่มันมีการเกิดเหตุการณ์ เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่สหรัฐขึ้นมานะครับ มันก็ได้มีการพยายามทำการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาอย่างเยอะแยะเลย เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เครื่องบินบินชนตึกอีกได้ ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้การกระทำครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในการกระทำของรัฐบาลสหรัฐหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันก็ได้มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ได้ออกมาหลังจากนั้น ที่เขาได้เสนอไอเดียว่าองค์กรทางทหารของสหรัฐเนี่ยอาจจะได้ทำอะไรบางอย่างกับเครื่องบินลำนี้ เนื่องด้วยว่าเหตุผลทางการทหารนะครับ เพราะว่าในปีเดียวกันกับการที่มีเครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด MH สามเจ็ดศูนย์ เครื่องนี้ได้หายไปเนี่ย มันก็มี Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด ของ Malaysia Airlines อีกลำหนึ่งเหมือนกันครับ ที่ได้ไปบินตกในปีเดียวกันเลยอยู่แถวประเทศยูเครน เพราะคาดว่าไอ้เครื่องบินนั้นเนี่ยมันจะเป็นเครื่องบินการก่อการร้าย พระเจ้าเครื่องบินสายการบินเดียวกันตกซ้ำซ้อนปีหนึ่งสองครั้งฟังแล้วรู้สึกสงสารเจ้าของสายการบินยังไงก็ไม่รู้ และอีกเรื่องหนึ่งที่แอดว่ามันน่าจะมีความเป็นไปได้พอควรเลยนะครับ นั่นก็คือทฤษฎีว่ามีใครบางคนฮะเขาพลาดไปโดนปุ่มความดันเครื่องบินให้มันแบบถูกปรับปิดอะไรประมาณนั้น จนทำให้เครื่องบินนะครับมันผิดปกติและทุกคนต้องสลบไปฮะ เพราะว่าเวลาที่เราได้ขึ้นไปอยู่บนฟากฟ้านะครับไอ้ความดันบนอากาศเนี่ยมันก็จะต่ำลงมาก ทางเครื่องบินนะครับมันก็เลยต้องมีระบบปรับความดันให้มันใกล้เคียงกับบนพื้นโลกที่เราได้ใช้สองเท้าเดินกันมากที่สุดครับ เพราะไม่งั้นถ้าหากความดันมันต่ำเกินไปนะครับมันก็จะทำให้ออกซิเจนที่อยู่บนนั้นเนี่ยต่ำลงด้วยที่ผลของมันก็คือทุกคนที่อยู่ในเครื่องบินนะครับจะเกิดอาการหายใจไม่ออกแล้วก็มึนๆจนกระทั่งปวดหัวปวดศีรษะเวียนเกล้าแล้วก็หมดสติไปฮะเพราะว่าไอ้เรื่องนี้เองนะครับมันก็เคยเป็นเรื่องที่เกิดมาแล้วครั้งหนึ่งกับสายการบินราคาถูกของประเทศกรีซนะ ที่ตอนนั้นนะครับอยู่ๆทุกคนบนเครื่องบินเนี่ยก็หลับไปหมดเลยรวมถึงตัวกัปตันด้วยนะครับ พอมีเครื่องบินตรวจสอบบินขึ้นไปดูข้างๆเนี่ยก็พบว่าทุกคนนะครับได้ใส่หน้ากากออกซิเจนกันหมดแต่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วไงคือใส่แบบอยู่ในสภาพคอพับอะและเครื่องบินนะครับก็ได้ทำการตกลง ก็เลยจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้คนขับหรืออะไรก็ตามบนเครื่องบินนี้นะครับมันได้ไปโดนปุ่มความดันนี้เนี่ยทำให้ความดันนะครับมันไม่ได้เป็นแบบออโต้ที่กว่าจะรู้ตัวอีกทีนะครับทุกคนบนเครื่องรวมถึงกัปตันด้วยเนี่ยก็หลับคอพับกันไปหมดแล้วแต่ถ้าว่าไอ้เครื่องบินมันยังไม่หลับไงมันมีระบบ autopilot ใช่ไหมครับมันก็ทำการบินต่อของมันไปเรื่อยๆ หกเจ็ด ชั่วโมงนั่นแหละจนกระทั่งน้ำมันที่มีอยู่บนเครื่องบินนะครับมันได้หมดแล้วเครื่องบินก็เลยได้ดิ่งลงมานั่นแหละแต่ถ้าว่ามันก็ยังมีพวกทฤษฎีกาวๆต่อมาจากอันนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีคนอยากขึ้นไปปล้นเครื่องบินฮะแต่แล้วก็ไปทำอะไรก็ไม่รู้ให้ไอ้ความดันของเครื่องบินนี่มันต่ำลงแล้วก็เอาเครื่องบินทิ้งดิ่งจาราริโมเนี่ยแหละครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับมันก็ได้มีวิศวกรการบินคนหนึ่งฮะเขายังไม่ล้มเลิกกับการค้นหาเขาก็ไปนำเอาซากเครื่องบินต่างๆที่มันได้ตกตามแอฟริกานะครับไป mark จุดแผนที่เสร็จแล้วก็คำนวณตามเส้นทางกระแสน้ำต่างๆไปดูว่าไอ้ซากเครื่องบินที่แท้จริงเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนของมหาสมุทรครับที่พอเขาหาได้เสร็จเนี่ยเขาก็เอาจุดนี้ไปบอกยังรัฐบาลมาเลเซียนะครับซึ่งรัฐบาลมาเลเซียก็บอกเออเออเออเดี๋ยวจะลองค้นหาดูแต่แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรหลังจากนั้นเลยนะครับ ก็เลยทำให้เรื่องการหายไปของเครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สายการบิน MH370 เนี่ยนะฮะมันยังเป็นความลับจนถึงทุกวันนี้เลย แต่เพื่อนๆเคยได้ยินถึงเรื่องราวของรถไฟที่มันได้หายไปในอุโมงค์ยาวนาน สี่สิบ กว่าปีแล้วอยู่ๆมันก็มาโผล่โดยที่คนในรถไฟนี้เนี่ยไม่ได้แก่ไม่ได้เฒ่าเลยไหมครับ ซึ่งถ้าอยากฟังเรื่องราวดาร์คๆแบบนี้นะครับแอดก็ได้ใส่ลิงก์เอาไว้เลยที่ด้านล่างด้วยหรือใครที่มี fan art นะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย